ก็คือที่ผมว่าอึบไว้นั่นแหละครับ
อ๋อ
คือเราเวลาเราท้อเราก็จะไม่แสดงผลให้น้องๆเห็นว่าเราท้อแล้วก็อึบไว้ทำเรื่องเป็นเรื่องปกติเลยครับเดี๋ยวมันก็ฟันฝ่าไปได้ของมันเองครับ
อา อา
เราเฝ้ามองดูเขาอะเหมือนแรกๆเลยพ่อก็บอกว่าจำไว้นะถ้าอยากให้ลูกเป็นผู้นำต้องฝึกให้ลูกเป็นผู้ให้ก็ฝึกเข้ามาอย่างนั้นตลอดแชมป์เนี่ยแชมป์จะมีความรับผิดชอบเยอะมาก
ถ้าเปรียบต้นไผ่ต้นหนึ่งที่เติบใหญ่ก็เหมือนกับน้องแชมป์ที่มีรากฐานที่ดี จากการบ่มเพาะของครอบครัว โรงเรียนและชุมชน จนกลายเป็นผู้นำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทุกคนให้การยอมรับ
3สิ่งอะครับที่ว่าอยากจะขอขอบคุณคือครูใหญ่ครับโรงเรียนตชดคือสอนผมมาตั้งแต่เด็กครับปลูกฝังให้รักถิ่นฐานบ้านเกิดครับ
เพราะว่าแชมป์ก็เป็นศิษย์เก่าตอนเขาได้ทุนก็อาจารย์สำริดนี่นะคะช่วยกันมาตลอดจนเขาเรียกว่าเป็นศิษย์เอก
กำลังมองแล้วคิดว่าเอ๊ะทำเมนูอะไรได้บ้างนะอีกอย่างหนึ่งเป็นเมนูที่เราชอบเลยอะหมกหน่อไม้ไข่เจียว หมกหน่อไม้นี่กินตั้งแต่เด็กอะยายทำให้กินตอนนี้ยายไม่อยู่ก็เป็นแม่ทำให้กิน คือสูตรอะไม่รู้รู้แต่ว่าอร่อยชอบ เมนูที่ทำวันนี้คืออะไรคะ
ห่อหมกหน่อไม้
ห่อหมกหน่อไม้
ใช่ค่ะหน่อไม้จากสวนเราเอง
ที่นี่วิธีการทำหมกหน่อไม้นะคะเขาใช้วิธีสับเหมือนมะละกอเลย
ใช่ค่ะสับเหมือนมะละกอหน่อไม้อันนี้มันหวานค่ะสับแล้วก็ปรุงรสได้เลย
เราเริ่มต้นด้วยใส่กะทิ
แล้วก็ใส่พริกแกงพริกแกงตำเองนะคะ
ใส่ไข่
แล้วก็ใส่ไก่
ห่อหมกไก่จ้าวันนี้
ใช่ค่ะหอม ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง
เพื่อความนัวชอบเลย
ใส่ผงชูรสหน่อยนึงค่ะน้ำปลาหน่อยนึงกะเอาค่ะ ใส่ข้าวเบื่อหน่อยนึง
ข้าวเบื่อคือ
ข้าวเหนียวตำนี่แหละค่ะ
ข้าวเหนียวเราไปตำให้เครื่องทุกอย่างจับตัวกัน อ๋อหน่อไม้อยู่ข้างล่างเหรอคะ
ค่ะอันหน่อไม้อยู่ข้างล่าง
อารมณ์แบบห่อหมกทะเลเขาจะมีใบยอมีอะไรแต่อันนี้ใส่หน่อไม้
ใช่ ค่ะใส่หน่อไม้
โรยด้วยใบมะกรูดพริก
แค่นี้แหละ
ว้าวง่ายมากเลย
ง่ายมากอร่อยด้วย
นี่ confirm ว่าอร่อย
ทำไมลูกถึงเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนได้
มีลูกชาย3คน
แชมป์เป็นคนที่เท่าไหร่
คนพี่ค่ะ
อ๋อคนโต
ค่ะแชมป์เป็นคนโตที่แรกพ่อก็เป็นพอพ่อเขาเสียค่ะ เมื่อก่อนแชมป์เขาได้ทุนไปเรียนอยู่
ราชวินิต
ค่ะ
ใช่ไหมที่บางแค
ใช่ค่ะ
อ๋อได้ทุน
ได้ทุนแล้วก็พ่อเขาทำหน่อไม้แต่นี่พ่อเขาแบบเหมือนสายตาไม่ดีอะไรเนี้ยไม่นั่นก็เลยว่าเรามาทำหน่อไม้ดีกว่ามันเป็นเกษตรที่มันอิสระเคยโทรคุยกันว่าหนูสู้เขาได้ไหมถ้าหนูไปเรียนกรุงเทพหนูสู้เขาได้ไหมเขาบอกไม่ได้สู้ไม่ได้ก็กลับบ้านพ่อก็เลยบอกงี้มาทำอาชีพของเราที่เราถนัดดีกว่า
อ๋อ แต่ตอนนั้นไม่ได้ทำแบบนี้ปลูกแล้วขายเฉย
ค่ะ ปลูกแล้วขายส่งขายให้พ่อค้าคนกลางอะค่ะปีนั้นราคามันถูกมัน3บาท3บาทหักค่าบรรทุกที่ไปส่งเขาอีกบาทนึงก็เหลือ2บาทพอเหลือ2บาทสมาชิกก็ออกเกือบหมดเลย
ทำไมถูกเนี่ย
เมื่อก่อนเข้ามามีแต่ป่าไผ่นะคะตอนนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าทำเองขายเองพอดีน้องแชมป์จบม.6 พอดีก็เรียกลูกกลับเลยมาเข้าตลาดเองขายเองตอนนั้นเขา18เนาะทำขายเองเลยทีเนี้ยพอเรามาทำขายเองราคาหน่อไม้มันไม่ได้ถูกอย่างที่คิดเนาะมันไม่ได้2บาท3บาท
แสดงว่าตอนนั้นเราถูกกด
ใช่ค่ะราคามันเหลือ3บาท2บาทเนี้ยอยู่ไม่ได้แล้วขายเองมันสูงสุดมันที่35บาทต่ำสุดมันที่7บาท8บาท
เราโดนหลอกมาตลอดเลย
ใช่ค่ะเราไม่รู้ไงเราก็โดนหลอกมาตลอดกลางปีหน่อไม้มันเยอะเนาะหน่อไม้ถูกจริง2บาท3บาทจริงๆในช่วงนั้นแชมป์เขาเลยบอกว่าทำไมเราไม่ขยับตัวเองจากขยับขึ้นมาหน่อยเขาก็เลยไปแมคโครอันนี้เขาติดต่อเองอะไรเองพอเขาไปทีแรกนี่โดนยามไล่เลยนะคะเขาบอกไปขอพบผู้จัดการแต่นี่ยามเขาบอกว่าเขาไล่ออกอ่ะไล่ออกกลับมาพอรอบสองเขาก็ไปใหม่แต่นี่เขาแต่งตัวแบบสุภาพเลยไปแต่ก็โชคดีไปเจอกับคุณนุ้ยผู้จัดการใหญ่พอดีเลยเนี่ยก็บอกว่าเธอรู้ไหมการส่งแมคโครเนี่ยมันต้องมี1
โถ
2 3 4แต่ตอนนั้นเราไม่มีอะไรเลยเป็นแค่เนี่ยเป็นโครงเฉยๆไงเขาก็เลยบอกว่าพี่ครับพี่ช่วยซื้อหน่อไม้ผมก่อนได้ไหมแล้วผมจะไปทำ1 2 3 4คือไปขอเขาอะเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้400ชีวิตรอผมอยู่คือรอราคาหน่อไม้มันจาก3บาทอะเขาไป
โดยเจอผู้จัดการที่ชื่อคุณนุ้ย
ใช่ค่ะผู้จัดการสาขาใหญ่ไม่ถึงอาทิตย์นะเขามาถึงบ้านเลยคุณนุ้ยนะเขามาเองเลยเขารับหน่อไม้เราไปเลยนะคะ400ชีวิตรอผมอยู่
ได้เจอที่สาขาไหน
เขาเดินออกมาเนี่ยผู้จัดการนั่งมองเขาอย่างอีก2วันมาเลย พอเขามาเป็นประธานนี่5ปีนี่ราคาหน่อไม้มันคือสูงสุดอยู่ที่35ต่ำสุดอยู่ที่8บาทแต่เขาก็สั่งไว้นะคะพ่อขออย่างเดียวอะให้ราคาหน่อไม้ต่ำสุดที่6บาทสมาชิกอยู่ได้สบาย
คุณพ่อวางรากฐานและแนวทางการค้าขาย
เขาฝึกลูกเขาเลยตัดสินใจแล้วถ้าไปไหวก็คือไหวไม่ไหวก็เลิกทำอย่างอื่น เพราะว่าไผ่มันเป็นอาชีพเดียวที่มันไม่มีสารเคมีแต่เขาจะเป็นคนคิดไกลเนาะเขาไม่อยากให้ลูกอยู่กับสารเคมีอยู่กับอะไรเงี้ยก็อยากให้ลูกมาทำ
3 สิ่งครับที่ว่าอยากจะขอขอบคุณอย่างแรกนะครับก็คือครูใหญ่ครับปลูกฝังสอนผมมาตั้งแต่เด็กครับปลูกฝังให้รักถิ่นฐานบ้านเกิดครับอย่างที่2ก็คือทสครับที่อยากจะขอบคุณคือทสคือเข้ามาสนับสนุนตรงนี้ครับโรงเรือนหน่อไม้อย่างที่3นะก็คืออยากจะขอขอบคุณคือพี่ๆน้องๆในกลุ่มนี้ครับที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันครับฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาได้ครับพอมารวบรวมกลุ่มได้คราวนี้ก็คือราคาไม่ค่อยดีแล้วครูใหญ่เขาเลยให้คำแนะนำครับว่าเราไม่มาค้าขายกันเองเลยตอนนั้นนะครับคือธอสเนี่ยเขาเข้ามาตอนแรกจะมาทำบ้านให้คนในชุมชนก่อนแต่พอดีครับครูใหญ่เขาเสนอว่าจะให้คนในชุมชนมีรายได้ก่อนก็เลยมาสนับสนุนตรงนี้ก่อนพอปีต่อมาธอสก็มาสนับสนุนเรื่องบ้านแล้วเงินการเก็บออมทุกอย่างครับธอสเนี่ยคือจะเข้ามาสอนทุกอย่างคือเริ่มจากปากท้องก่อนมาที่อยู่อาศัยแล้วก็การเก็บการออมครับ
ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วค่ะหมกหน่อไม้ต้องกินกับไข่เจียวนะ หามะพร้าวมาจากไหนคะหลังบ้านนี่เลยพอบอกจะทำขนมก็ หามะพร้าวหลังบ้านมาดูฝั่งนู้นกำลังสับมะพร้าวโอ้โห สู้งานด้วยแรงดีด้วยนะทำขนมก็ต้องมีมะพร้าวโรยหน้าก็ไปหามาจากสวนนี่แหละ
ทำของไปต้อนรับมีข้าวเกรียบหน่อไม้ด้วยนะ
คิดค้นเองด้วยข้าวเกรียบหน่อไม้ขนมหน่อไม
แหนมห้น่อไม้
แหนมหน่อไม้
ค่ะ
เราก็เอาของที่มีในชุมชนไปดัดแปลงคิดสูตรขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมาสาธิตการทำขนมจากหน่อไม้เรียกว่าอะไรคะขนมอันนี้
ขนมหน่อไม้
ไม่ตั้งชื่อหน่อยเหรอขนม
ขนมอะไรดีขนมดอกรักไง
<laughs>
ใส่กะทิ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า
กะทิ แป้งข้าวเจ้า
แป้งมัน
แป้งมัน
แล้วก็แป้งเท้า น้ำใบเตย เดี๋ยวเราต้องผสมให้แป้งกับกะทิเข้ากันก่อนแล้วก็หน่อไม้ที่ปั่นไว้แล้วก็มาใส่ผสมอีกทีน้ำตาลใส่หน่อไม้ที่
หลังบ้านเนี่ย
จ้ะไผ่หวานเนี่ย
ใครบอกจะกินทั้งคำ มันมีความแป้งมีความหน่อไม้อยู่ในนี้มี texture หน่อไม้ เป็นอะไรที่ไม่มีขาย
เราทำจากจุดเล็กๆแล้วมันมีความสุขพอเพิ่มจุดใหญ่ๆขึ้นมาจนไปถึงครอบครัวเด็กเราสอนลูกเขาสอนให้มีความรู้สอนให้เอาชีวิตเอาตัวรอดได้สอนให้เขารู้จักพื้นฐานของชีวิต ย้อนไปประมาณสัก6 ปี
ค่ะ
ผมเป็นครูใหญ่อยู่ที่โรงเรียนตชด.ทุ่งกระบิน พอดีได้ย้ายมาที่นี่นะครับเพื่อมาสานต่อโครงการเพราะว่าผมเคยอยู่ที่นี่มาก่อนแล้วก็เราโชคดีที่ได้ธนาคารอาคารสงเคราะห์เข้ามาพอดีเลยประจวบเหมาะห่างจากผมที่ย้ายมาประมาณสัก1
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์เอง
ทางครูดูแลอะไรชาวบ้านอีกบ้างคะ
ดูแลเรื่องความมั่นคงแล้วก็ความสุขของเขาในครอบครัวดูแลเรื่องอาชีพสรรสร้างสิ่งที่เขาจะมีรายได้ได้อย่างเช่นทางธนาคารสงเคราะห์มาเนี่ยเรามีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผู้ปลูกไผ่ตรงหวานของวังสมบูรณ์ก็จะมีผู้ปกครองเด็กนักเรียนไผ่ที่ปลูกขึ้นมาแล้วมันจะมีรสชาติหวานกรอบทานดิบได้สามารถทานสุกได้แต่หน่อเขาเนี่ยจะทานง่ายกว่าแล้วก็ต้นเขาจะดูแลง่ายกว่าที่สำคัญก็คือเป็นพืชเศรษฐกิจตอนนี้ทางกลุ่มผู้ปลูกไผ่ตรงหวานนี่เขาสามารถส่งไปที่แมคโครโลตัสแล้วจริงๆแล้วต้นที่เริ่มต้นเลยก็คือเริ่มต้นจากโรงเรียนเอามาปลูกซึ่งต้นเป็นต้นพันธุ์แล้วชาวบ้านเขาก็ตอนเอาไปแล้วก็ไปปรับปรุงพันธุ์ไปดูแลฮะ และอีกอันหนึ่งที่โรงเรียนช่วยดูโดยการสนับสนุนของธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็คือกิจกรรม CSR หลายๆอย่างหรือกิจกรรมที่ได้เงินมาแล้วก็เอามาให้นักเรียนครอบครัวที่ยากจนสร้างบ้านคือคนที่ไม่มีบ้านเลยเด็กไม่มีบ้านเลยก็จะได้บ้านหนึ่งหลัง ครอบครัวนี้เขาได้รับบ้านรุ่นแรกเลยเมื่อปี 62
ทำไมถึงได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้บ้านหลังใหม่อย่างเงี้ยคะทำยังไงมา
ครูใหญ่เขาสำรวจ
ค่ะ
ออกสำรวจคนที่ไม่มีบ้านอยู่เขาก็เสนอ ให้ลูกชายที่ไม่มีบ้านอาศัยเขาอยู่แต่ไม่มีบ้านของตัวเอง
อ๋อ ในตอนนั้นอาศัยที่ไหนคะ
อาศัยบ้านญาติพี่สาวย่า
แถวนี้
จ้ะ
พอดีครอบครัวนี้โชคดีเพราะว่าพ่อเขาเป็นช่าง เคยทำอาชีพช่างมาเขาก็เลยทำบ้านเอง ก็ลดค่าแรงไปเยอะแล้วก็เอาไปซื้ออุปกรณ์มาทำ
พานุพงศ์ชื่อเล่นว่าอะไรครับ
ชื่อเนทครับ
น้องเนท ตอนเราเด็กๆเมื่อ5 ปีที่แล้วเราเป็นยังไง จำได้ไหม
บ้านไม้ปลวกกินหมดแล้ว
บ้านหลังเก่ากับบ้านหลังใหม่มันต่างกันเยอะไหม
เยอะมากครับ
ยังไงเล่าความรู้สึกหน่อย
ไม่น่ากลัวครับ
อ๋ออันเก่ามันน่ากลัว แล้วพอได้หลังใหม่เป็นไงความรู้สึกวันแรกนั้น
รู้สึกดีใจ มากๆครับ
คุณครูช่วยเราเยอะไหม
เยอะครับ
พอเราทำขึ้นมาเยอะๆแล้ว มันเหมือนเป็นสิ่งที่สะท้อนมาหาตัวโรงเรียนมาที่โรงเรียนว่าเราสอนเด็กไปแล้วเด็กได้ผลเด็กเขาเป็นคนดีมันก็จะซ้อนมาทำให้เรามีความสุขไม่ต้องมีรางวัลชีวิตอะไรเลยแล้วแค่เรามองดูเขามีรอยยิ้มเขามีความสุขเราก็ทำมันก็เลยทำให้เรา ทำมาเรื่อยๆมีผู้ใจบุญมอบสิ่งของมาให้กับเด็กเนี่ยถึงมือเด็กก็มีการบันทึกภาพถ่ายภาพส่งให้คนที่เขามีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยเหลือครอบครัวเด็ก เราก็มีความสุขแค่ทำให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มเขามีรอยยิ้มเราก็มีความสุขแล้ว แล้วเราทำมาทุกวันนี้เราเห็นเด็กๆเลยผมคนนึงเป็นคนที่ไม่ทิ้งพื้นที่จะอยู่คุกคีตลอดเรามีงานบุญมีงานประเพณีวันสำคัญต่างๆเราก็ไปร่วมมีงานสูญเสียงานสีดำเราก็ไปให้กำลังใจเขาแต่สิ่งที่เราทิ้งไม่ได้ก็คือคำว่าพื้นที่คำว่าครอบครัวเด็ก แม้กระทั่งศิษย์เก่าที่จบจากเราไปเราก็ยังไม่ทิ้งเขาเราก็ยังไปเยี่ยมเยียนครอบครัวเขาการที่จะไปเยี่ยมชาวบ้านเนี่ยมันไม่ไกลเกินไปเราก็ไปได้ไปเยี่ยมได้
เด็กหญิงสุพรรษามีชื่อเป็นเจ้าของบ้านของตัวเองได้บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วคะ
5 ปีค่ะ
ได้มา5 ปีตอนที่ได้วันนั้นเกิดจากอะไรคะคุณครูช่วยอะไรบ้าง
ก็เขามาดูว่าเรามีที่อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนอยู่เป็นกระต๊อบค่ะ
อ๋อ
สังกะสีรอบกั้นรอบ ตอนนี้ครูเขาเห็นเขาก็เลยให้
อ๋อ อยู่กันกี่คนคะกระต๊อบที่บอกเนี่ย
5 คนค่ะ
ฮะ
5 คน
5 คน
ค่ะ
แล้วอยู่กันยังไงอะกระต๊อบ
ก็อยู่ ก็อยู่ธรรมดาแบบก็นอนอยู่ด้วยกันหมดเลยอะ
ก็ตามมีตามเกิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ก่อนห้องน้ำก็ไม่มีแต่ต้องไปเข้าบ้านใหญ่นู้นห้องน้ำที่บ้านจะไม่มีห้องน้ำคือว่าอยู่แบบอาศัยนอนกับทำกับข้าวกินนะคะ
แต่ทีนี้พอเข้าโครงการได้บ้านหลังใหม่มันเป็นไงคะจากกระต๊อบมาเป็นหลังสีออกส้มๆเนี่ย มันเป็นไง
รู้สึกดีค่ะ
อืม
ตอนอยู่กระต๊อบตอนฝนตกมันรั่วค่ะ แต่พอได้บ้านหลังนี้
อืม
มันกันฝนได้แล้วไม่รั่วค่ะ
ก็สงสารเขาแต่เราก็ไม่รู้จะทำไงเราก็รับจ้างเขากินนะคะ
อ๋อ
เราไม่มีรายได้ ไร่เราก็ไม่มีคือว่า
อ๋อ
เราได้ตรงนี้มาเราก็ดีใจที่ครูใหญ่ช่วยเรา
อืมโถดีใจด้วยดีใจด้วย
แล้วก็เรามาทางคณะทางเจ้าหน้าที่ธนาคารมาตรวจก็โอเคเราก็ทำเราก็ได้ดีไซน์แบบนี้
อ๋อนี่ออกแบบเองด้วย
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าพ่อบ้านเขาเป็นช่างด้วย
แม่มีลูกกี่คนเนี่ย
มีสองสามคนนี้พูดโกงๆเลยนะคะอันนี้ก็ไม่ใช่ลูกนะขอเขามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
อ้าว
เอาเขามาตั้งแต่ออกได้3 วันเอามาจาก
แม่ไปขอใครมา
ที่โรงพยาบาลที่ชลบุรีอะค่ะ แม่พ่อเขายังเด็กแล้วแบบว่าเขามีปัญหาที่ว่าเลี้ยงไม่ได้
อ๋อ
เขาก็ให้ก็เลยเอามา เห็นแล้วสงสารไงคือว่าพ่อแม่เขาไม่รับผิดชอบตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่เอามาหรือว่าเขาไปอยู่ตรงอื่นเราก็ยังไม่รู้อนาคตเขาจะเป็นยังไง
น้องเชียร์โตขึ้นอยากทำงานอะไร
หนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ
อืมจริงป่ะแล้วหนูไปเห็นอะไรทำไมถึงอยากเป็นพยาบาล
อ่ะไม่ตอบยิ้มแล้วเขาจะรู้ไหมล่ะ
ไม่ต้องเขิน เขินอยู่เขินอยู่ทำไมถึงอยากเป็นนะคะ
อยากเอาเงินมาดูแลแม่ค่ะ
เห็นไหมเขานึกถึงแม่ที่เขามองอ่ะเพราะเขาเขินแล้วก็เขารู้ว่าแม่ลำบากแม่ก็อยากดูแลลูกพอลูกโตขึ้นลูกก็อยากดูแลพ่อแม่ทำไมกลัวแม่ป่วย ใช่ไหม โอ้เป็นเด็กดีมากเลยอ่ะโอ้โห
ตอนเย็นๆเนี่ยที่เราไปเยี่ยมชาวบ้านเนี่ยเราจะไปเจอสภาพที่เขากำลังกินข้าวร่วมกันพ่อแม่ลูกครอบครัวใหญ่เราเห็นแล้วมีความสุข หรือแม้กระทั่งครอบครัวที่อาจจะขาดเขินหน่อยอยู่กับตากับยายเงี้ยซื้อของเล็กๆน้อยๆไปฝากเราเอาไปให้แล้วมีความสุข
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
น้องอะไรคะ
น้องเนื้อทองครับ
หลังใหม่เลย
ครับหลัง
ก่อนหน้านี้อยู่ยังไงคะ
บ้านหลังเก่าๆอยู่หลังโน้นน่ะ
อ๋อที่เป็นเพิงอะเหรอ
ครับครับ
บ้านพี่สาวเขา
นั่นแหละ
อ๋อไปอาศัยอยู่
อาศัยอยู่
ค่ะ
อยู่กันกี่คนคะ
ก็อยู่กัน3-4 คน
อ๋อ
เขาเป็นปู่
เป็นปู่
อ๋อปู่
กับย่า
กับย่า
พอดีไม่สบายด้วย
ได้โควต้าน้องเนื้อทองนะ
ถ้าไม่ได้คนนี้ก็ใส่ไม่ได้บ้าน
อันนี้ส่งมอบไปเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ
ส่งมอบ ได้อยู่หลังนี้ก็โอ้สบายขึ้นเยอะเลยแบบ ถ้าไม่ได้ทางโรงเรียนตชด.ก็คงจะไม่ได้บ้านหลังนี้อยู่อะผม <laughs> หลังเก่าก็ผุพังจนจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ
รั่ว
รั่ว
ฝนรั่ว
ก็ได้อาศัยบ้านพี่สาวอยู่ก็ไปหางานทำในกรุงเทพกลับมาก็ไม่มีบ้านอยู่
แล้วกลับมาค่ะมาทำอาชีพอะไร
ก็มาทำเนี่ยรับจ้างมั่งทำสวนเล็กๆน้อยๆก็จะมี
ส่งขายที่ไหนคะ
มีแม่ค้าก็มา
พ่อค้าเขารับซื้ออยู่ก็เก็บไปขาย
พยายามทำให้เป็นครอบครัวตัวอย่างในเรื่องของการปลูกผักขายอันนี้มีสวนมะละกอมีมะเขือ
มะเขือพริก
มีพริกถั่วพู
ทุกอย่างอ่ะ
หลายๆอย่างอยู่ในรอบบริเวณโรงเรียนทำให้มันได้ตามวงรอบมันจะเหมือนที่บอกมันจะขายได้ตลอดมีรายได้เข้ามาตลอด
ไปไหนแล้วล่ะ อาจารย์เอ๋ โอ้ของเล่นก็เยอะเธอมีผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้เหรอคะ
เล่นคนเดียว นี่โชคดี พอครูใหญ่ มาติดต่อมอบบ้านให้แล้วก็ คนสร้างบ้านเขาก็ให้ผ้าม่านมาอีก
ติดฟรี
ติดฟรี
อันนี้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
200,000
ตามโควต้าเลยแล้วเรามาปูกระเบื้องเอง
เขาปูให้เรียบร้อยเลย
เขาปูให้หมดเสร็จเลย
โอ้บ้านใครคะ
ว่าหนู
บ้านหนูแล้วหลังเก่าเป็นไงล่ะหลังเก่าเป็นไงอยู่ไหนหลังเก่า
นั่น
มันเป็นยังไงหลังเก่า
คานขึ้นบันได
ตกบันไดทีอยู่นู่น
<laughs> หนูตกบันไดที่นู่นจำได้ไหม
แต่ได้แต่หนูไม่ชอบอ่ะ
ระหว่างหลังเก่ากับหลังนี้หนูชอบหลังไหน
ชอบสองหลังแค่หนูชอบเล่นนะ
หลังเก่าเอาไปเล่นแล้วถ้าได้นอนต้องนอนหลังไหน อ๋อหลังนี้นอนสบายกว่าไหมคะ
สบายว่ะมันนิ่ม
มันนิ่ม เออดีใจด้วยค่ะที่เข้าโครงการ
เป็นบุญกุศลได้ครูใหญ่นี่แหละ ที่ติดต่อให้ตามเดินเรื่องให้พ่อเขาเป็นศิษย์เก่าของ ครูใหญ่ด้วย
ครูเป็นผู้จัดการดูแลชุมชนเป็นศูนย์รวมของชุมชน
ดูแลทุกอย่างเขาจะให้ความสะดวกสบาย
ที่ว่า จะดูแลที่ว่าเด็ก
ชาวบ้านแถวเนี้ย ท่านก็จัด
อ๋อ
ท่านก็จะ
แกก็จัดการให้
พิจารณาให้
คนยากคนจนมาหมู่แกก็ช่วย
ค่ะ อ๋อ
มาก
แล้วถ้าครูเกษียณทำไงอ่ะย่า
ก็โอ้โหเสียดายตาย
จะ
<laughs>
อยู่ที่นี่แล้วมันมีความสุขแล้วเราทำงานง่ายเพราะว่าเรารู้พื้นที่หมดเลยเด็กนักเรียน147คนตอนนี้รู้บ้านหมดตอนเช้าๆที่เรารับเด็กเจอผู้ปกครองก็จะสอบถามปัญหามีอะไรให้ช่วยเหลือไหมหรือมีอะไรจะช่วยเหลือโรงเรียน อย่างเงี้ยชาวบ้านเขาจะบอกตอนนั้นสำหรับที่นี่แล้วแต่ก่อนนี้เรามีเด็ก น้อยมากเด็กหลัก40 50ขยับมาเรื่อยจนมาถึงทุกวันนี้150เราว่า มันโตขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเหมือนเครือข่ายของผู้ปกครองแล้วสิ่งที่เราทำเป็นทิศทางชัดเจนแล้วมันก็จะเป็นขั้นตอนของมันไปเรื่อยๆมันมีแต่จะขึ้นความสำเร็จมันมีทุกปีทุกระยะขอให้เราไม่ได้ทิ้งพื้นที่ขอให้เราอยู่ตลอดสำหรับผมไม่มีคำว่าอิ่มตัวนะคือมันทำได้ตลอดเพราะว่าเราทำแล้วมันมีความสุข ในเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์บางที เด็กมีปัญหามาแจ้งเรามาขอความช่วยเหลือเราก็ต้องไปออกไปไล่กลางคืนถูกสัตว์มีพิษไปทำไร่ทำสวนแล้วไปโดนได้รับบาดเจ็บอย่างเงี้ย เขาก็จะส่วนใหญ่ก็นึกถึงครูตชดเราก็ต้องไปครับ
หมายความว่าครูเนี่ยเป็นทุกอย่างของคนในชุมชนครูเป็นศูนย์กลางของชุมชนเลยที่หมู่บ้านแห่งนี้วังสีทองนะคะและที่สำคัญครูบอกว่าทำแล้วมีความสุขความสุขนั้นย้อนกลับมาเป็นผลผลิตคือเด็กนักเรียนของครูเองแล้วกลับมาช่วยชุมชนของเราเอง <laughs> มีโฟกราวรับได้ไหมเมื่อกี้ เขาบอกว่ามันคือมะนาวพันหนึ่ง อุ้ยแต่มันใหญ่มากเลยอ่ะที่บ้านลูกเล็กๆเรียกมะนาว แต่อันนี้ลูกใหญ่เราเรียกอะไร มะนาว มะนาว ใหญ่มาก
เหมือนอยู่ในความฝัน จะไม่ยึดติดกับคำหวานคำปลอมคอยหยุดรักไว้จะทำให้ใจจำยอมฉันจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่